สวัสดีครับ ท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Windows Book Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม อาร์ ที เอ็กซ์ นะ อันนี้คือ อาร์ ที เอ็กซ์ นะ ผมปรับสุดเลยนะครับผู้ชมนี่ ผู้ชมนะครับดิ ผมปรับสุดเลยนะ ระเบิด อู้หูแมป
แล้วเอาที่เหรียญสองบาท
โคตรแหลกครับผู้ชม โอ้ อันนี้ผมซื้อคอมเป็น
ได้เหรียญห้าเหมือนกันเหรียญ
อาร์ทีเอ็กซ์แล้วครับผู้ชม
มันทุกอย่าง
อันนี้คือผมซื้อคอมเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ นะผู้ชมก็ โอ้นะครับ แมปมันจะแหลกไปนิดหน่อยนะ ก็
คล้ายๆเลยฮะเมื่อกี้
เพราะว่าเครื่องผมเครื่องเครื่องนี้ผมเอามาจากอาร์ทีเอ็กซ์เลยนะครับช่วงนี้
รับซ้อนภูทรภูเหมือนกันแหละ มันใกล้เคียงกันมากเลย
ทำให้มันสีมันต่าง
เป็น อาร์ทีเอ็กซ์
เจอก็ที่เริ่มสีตาแล้วนี่มันเป็นรูปจับ
อาร์ ทีเอ็กซ์ สองพันยี่สิบนะ โอ้โหเขาบอกเลยว่า โคตรแรงนะนี่ เอ้ว my god เออเสียง ฟังเสียงก็อยากรู้นะ โอ้ my god ไม่ระเบิด ก็คือไม่ระเบิด โอ้โห ไม่ระเบิด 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 เออ นะ ทำลายทีมสีอะไรดี ทีมสีเหลืองดีกว่านะผู้ชม หมั่นไส้ นะ ทิ้งมือ ทำลาย อันนี้คือผมเล่นแบบโซโลครับผู้ชม อู้ ทำไมมันแรงขนาดนี้ เด้ทำลาย ทำลายให้หมด เด้ไม่ต้องเหลืออะไรแล้ว นี่ และนี่คือเกม Doomspire นะ คือมาจาก อาร์ ที เอ็กซ์ นี่แหละ แต่ผมเล่น
เรียบร้อย
เครื่องนี้จะแบบ
มันเหมือนกันนะแต่ว่ามันไป
บอกเลยว่า
ครับ
ยัง ยังแหลกครับผู้ชม
สองอย่างแล้ว
นี่คือขนาดแบบปรับกราฟิกเต็มนะผู้ชม โอ้แมน โอ้แมน ปรับกราฟิกแบบสิบอะนะครับผู้ชม แรมก็น่าจะเล่น Minecraft ได้นะ แต่ผมไม่อยากโหลด Minecraft หรอกนะ แต่ผมไม่โหลด Minecraft หรอกนะ เอาแต่ Roblox ดีกว่า ผมชอบ Roblox นะผู้ชม โอ้ นะ คอม อาร์ ที เอ็กซ์ นะ ปู๊ยอย่างแรง ทำลายทีมสีเหลือง ทิ้ง ไม่โหลดอะ reload อยู่มันคือว่า อาร์ อี มัน reload ได้อยู่ ระเบิด อ้อ อ้อ ระเบิด ผู้ชม <laughs> กระโดดอย่างยาก นี่ขนาดคอม อาร์ ที เอ็กซ์ นะเฮ้ย ทำไมนี่ครับ นี่ขนาดแบบ มาแบบ อาร์ ที เอ็กซ์ นะเฮ้ย ระเบิดไป ไม่ระเบิด ท่านผู้ชม มันไม่ระเบิด แบบอาจจะแหลกไปนิดหน่อย แล้วก็คลิปอาจจะ เอ่อ ใช้เวลานานนะครับ ผมปรับเป็น GeForce นะ GeForce Nvidia นะ อืม นั่นแหละ เป็น GeForce Nvidia นะ เอ้ย มันโหลด reload นานนะผู้ชม มันน่าจะ reload ไม่มาเลยนะผู้ชม นี่ขนาด เครื่องแบบเปลี่ยนเครื่องใหม่เนี่ย ก็เครื่องอย่างแหลก โอ้ มาแล้ว อู้เหลือตรงนี้แค่ตรงเดียว ที่เหลือก็แค่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมา reload ให้เสร็จก่อน แป๊บนึง เอ้ย เครื่องนี้มัน มัน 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 reload นานนะ เพราะว่ามันแหลก โอ้แบ <laughs> ที่สีเขียวลาเกิด <laughs> โอ้ยังแหลกนะผู้ชม นี่ขนาดเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สอง น่าจะเป็นสอง สองศูนย์หกศูนย์นะ ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะ แต่มันแหลก มันแหลก คืออย่างแหลกอะนะผู้ชม นี่ขนาดแบบคอมแบบนุบๆนี่ยังแทบจะไม่ได้เลย ปูบนะครับ เรียบร้อยนะ คือผมเล่นโซโลนะ ลงไปสิ ปึ๊บลงไป โอ้เสียง นี่ขนาดแบบมาแบบดีๆนะ โอ้โห นี่โคตรแบบคอม อาร์ ที เอ็กซ์ นะ ต้องมีคอม อาร์ ที เอ็กซ์ มันจะทำได้ อู้ ทีเดียวแตกครับผู้ชม ท่านผู้ชม มันยังไม่แตก เฮ้ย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 ขี้โกงเหรอขี้โกงขี้โกงขี้โกงเออ เออ อันนี้ขนาด อาร์ ที เอ็กซ์ เฮ้ย คอมอย่างแหลกอะ นี่ขนาดใช้คอมแบบ อาร์ ที เอ็กซ์ สองพันยี่สิบ Edition เฮ้ย มีคนมาเล่น เฮ้ย เร็วๆ reload นานมาก ผู้ชม มา reload อะไรมันวะเจอเฮล โอเค ปูพวกคุณกำลังทำลายทีมคุณนะ จ๊ะ ไอพวกคุณกำลังทำลายทีมเราเหรอฮะ ถามหน่อย หน่อย เฮ้ย พวกคุณทำลายทีมเราอ่ะ เอ้ย เอ็งขี้โกงดีกว่า คุณต้องอยู่ในล็อบบี้แล้ว เราอุตส่าห์ทำลายทีมสีแดงแล้ว พวกคุณทำอะไรฮะ พวกคุณทำอะไร ดัสนิทคิวเหรอ ชื่อใครอ่ะ จำชื่อไม่ได้แล้ว เฮ้ย พวกคุณทำลายเหรอ พวกคุณทำลายเหรอ มันยังไม่หมดนะเฮ้ย มันยังไม่หมดนะเฮ้ย อีอีอีเคเค สมน้ำแน่ อ่าฮะมีอัปเดต โอเคก็ เหมือนเขาจะเป็นการขี้โกงนะคือเขาน่าจะหัวร้อน สวัสดีสิ edition นะ ไม่อยากไปยุ่งกับเราสิอุตส่าห์อุตส่าห์อุตส่าห์แบบ แบบยังแหลกอยู่นะครับทุกผู้ชม อันนี้คือแบบ showcase นะ showcase แบบ คอมอย่างแหลก แหลกมาก คุณผู้ชมแหลกมาก และเขาก็ทำอะไรทีมเราทำแปะอะไรอ่ะ เออเรา <laughs> เสือดำหน้า เห็นไหม เห็นไหม โอเคก็นะ เขาก็ เออเอาดีนะครับ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะ เดี๋ยวผมก็จะ เอ้ยไม่ใช่ดิ คลิปนี้ก็คอมผมนะ เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ แล้วผู้ชมก็ อืม รีวิวไว้แค่เนี้ย เดี๋ยวเครื่องผมเต็ม <laughs> เต็มง่ายมากนะ เครื่องนี้นะ เป็นแบบ Ultra Ultra อาร์ ที เอ็กซ์ นะ เออ แต่ผมก็อยากลองใน iOS นะ คือเครื่องคอมผมจะแบบเป็น Nivuda นะ เครื่องนี้เป็น Nivuda นะ โอ้ยังแหลกนะครับ เพิ่งซื้อมานะ มาทดสอบ มาทดสอบนะ มาทดสอบ มันก็กระโดดได้อยู่นะ แต่ก็คลิปนี้ก็น่าจะ ไม่มีอะไรมากนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย